พรรคก้าวไกลค่ะเมื่อวานนี้คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลนะคะพร้อมกับคุณพนิกาวานิชค่ะไปหาเสียงกันที่จังหวัดเชียงรายนะคะแล้วก็อาศัยวันแรงงานเนี่ยนะคะก็ได้พูดถึงนโยบายของทางแรงงานด้วยนะคะสำหรับพรรคก้าวไกลนะคะโดยบอกว่าพรรคก้าวไกลนั้นมีนโยบายขึ้นค่าแรง 450 บาททันทีค่ะพร้อมระบบขึ้นตามเงินเฟ้อและสวัสดิการทั่วหน้าแรงงานคนเชียงรายกว่า 600,000 คน 75% เป็นแรงงานนอกระบบอีก 25% เป็นแรงงานที่เกษียณอายุไปแล้วนโยบายพรรคก้าวไกลจึงมีเพื่อคนทุกกลุ่มสำหรับแรงงานเกษียณก็มีนโยบายเบี้ยผู้สูงวัยเดือนละ 3,000 บาทด้วยนะคะส่วนสำหรับแรงงานนอกระบบแรงงานอิสระพรรคก้าวไกลก็มีประกันสังคมให้ทุกท่านอย่างแน่นอนคุณพิธาก็บอกว่าสำหรับยุทธศาสตร์การเลือกตั้งเชียงรายการเลือกตั้งครั้งนี้จะรักษาเขตเดิมเพิ่มเติมเขตใหม่ค่ะการเลือกตั้งครั้งที่แล้วอนาคตใหม่ได้มา2ได้ที่2ในหลายเขตแต่ครั้งนี้จะขอขึ้นเป็นระดับ1เพราะว่าคนรุ่นใหม่ที่เชียงรายกว่า 110,000 คนจะมาใช้สิทธิ์เลือกพรรคก้าวไกลกันให้ถล่มทลายนะคือเขาก็หวัง เสียงของคนรุ่นใหม่นะคะให้มาเลือกกับพรรคก้าวไกลนะคะในขณะที่เมื่อวานคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนะคะผู้ช่วยหาเสียงพรรคก้าวไกลก็ไป ปราศัยกันที่
ปัตตานี
ปัตตานีค่ะไปพร้อมกับผู้สมัครสสทั้ง 11 คนของ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะทั้งปัตตานียะลาและก็นราธิวาสก็มีคนมาเข้าร่วมฟังกันอย่างมากมายเลยทีเดียวค่ะ
ครับ